สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปที่2นะครับที่เราเจอกันนะครับใน Channel Tattoo Story นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพจไว้หน่อยนะครับ วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งที่ อยากจะมาสัก ลายลายหนึ่งนะครับ ลูกค้าเลือกแบบมาเอง เป็นรูปมือ โดยรายละเอียดของลายนี้ที่ผมดูแล้ว น่าจะได้ใช้ก็คือใช้เข็ม2เบอร์นะครับ เบอร์แรกที่ผมจะเลือกใช้คือ เข็มเบอร์18นะครับ เบอร์ที่2ก็คือเข็มเบอร์5ซึ่งการใช้เข็ม2เบอร์เนี่ยมันดีตรงที่มันจะทำให้เห็น มิติ เกิดมิติที่แตกต่างนะครับทำให้งานดูมีมิติแล้วก็ ทำให้สวยขึ้นนะครับ ดูจากเงา ในการใช้เข็มเบอร์5นะครับน่าจะใช้เทคนิคของการวิบ นะครับ หรือการสะบัดเข็มสะบัดข้อมือนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆ คือตามรูปเลยนะครับ เส้นสีแดงนะครับ คือผิวหนัง ดูตามรูปเลยนะครับแล้วก็ สีน้ำเงินคือเข็มสักนะครับ แล้วก็จะ แทงเข็มลงไปในหนัง แล้วก็สะบัดไปตามองศาของทิศทางที่เป็นเหมือนลูกศรที่ผมชี้ขึ้นไปนะมันคือการสะบัดทำให้ ตรงที่เราแทงลงไปครั้งแรกจะเข้มกว่านะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นมา สะบัดมันออกมาจากผิวหนังให้มันห่างออกมานะครับ ก็เลยทำให้ตรงปลายเนี่ยมันจะจางออกไป จะใช้สำหรับ การทำเงาโดยใช้เข็มเดินเส้นนะครับ ทำให้ งานดูมีมิติ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการทำเงานะครับ โดยในครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้กับ เข็มเบอร์5นะครับที่จะทำการวิบนะครับ หรือการสะบัดเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับ ว่านี่เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับ ใครมีความรู้หรือมีข้อมูลที่เป็นวิชาการหรือ มีแนวทางที่ดีกว่านี้ในลองคอมเมนต์มาหน่อยก็ได้นะครับ ไปสักกันเลย
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.
Yeah. Yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변인에게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a.
Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah.
I want more money, more money, more money. More money, more money, yeah, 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 yeah. More money, more money, yeah.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a.
못나도 내겐 이뻐, yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐, yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐, yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐, yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.
ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับลายสักวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ผมเห็นมีอยู่ 18 คนนะครับ แล้วก็มียอดเข้าชมประมาณ 90 กว่าครั้ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ พอให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย